อย่างผมเนี่ยเคยเจอแต่พระในสมัยก่อนที่คนเล่นว่าคือพระจริงๆคือคือต้องเก่าต้องเก่าต้องมีอายุ
ครับ
นะครับแล้วเป็นพระที่มีชื่อเสียงผมก็จับจุดแต่พระพวกนั้น
อืม
นะอย่างพวกเกจิอาจารย์เหรียญเหลืออะไรต่างๆมาที่หลังสมัยก่อนใครได้พระขุนแผนเคลือบสักองค์เนี่ยยกตัวอย่างนะ
ครับ
โอ้โหลือกันทั้งสนามเลยโอ้โห
อืม
สมัยนั้นก็เช่ากันหลักพันก็ถือว่าแพงมากแล้ว
ครับ
นะฮะสมเด็จวัดระฆังเนี่ยองค์ละห้าหกพันหนึ่ง
ครับ
ตอนที่สมัยที่ผมอยู่ใช่ไหมแล้วก็มาหมื่นกว่าขึ้นเร็วสมเด็จวัดระฆังนี่ขึ้นเร็วขึ้นเร็วมาก
พระองค์แรกเลยที่ที่ป๋าต้อยได้มาแล้วรู้สึกว่าแบบโหภูมิใจจังเลยแล้วได้จากการดูตัวเองหรือได้มาด้วยตัวเองอะไรเงี้ยคือพระอะไรครับ
นะครับ เป็นพระกรุพระกรุชื่อพระธรรมปรางจังหวัดกำแพงเพชรเป็นพระที่สวยขาว
ครับ
นะไม่ได้เช่าหรอก <laughs> หยิบของพ่อมา พอหยิบมาก็ไปโชว์คนนู้นคนนี้คนก็อยากได้กันแต่สมัยนั้นก็ถือว่ามีราคาองค์ละประมาณพันกว่าบาทนะพันกว่าบาทบอกเช่าให้เช่าไหมไม่เช่า
<laughs> อืม อืม
แขวนไปแขวนมาแขวนไปมาจนครั้งสุดท้าย